Morning โอ้ย สวัสดีครับน้องหมา สวัสดีจ้าดีม อ๋อเธอเคยเจอฉัน เจ้าสุนัขตัวนี้มาก่อนใช่ไหม เธอเคยเจอเคยเห็นไหมไม่เคย อุ้ยมันน้อง ไอตูบ ไอตูบปอกคอของเรา อ้าวฉันเจอมันนั่งอยู่ที่ทางเข้าฟาร์มน่ะว่าไม่มีเจ้าของน่ะน่าสงสารจัง อีกแล้วเหรอมันต้องตกถึงมือของฉันเฮ้ยฉันคิดว่ามันชอบที่นี่นะไม่คิดหรอว่าฟาร์มเนี่ยควรจะมีสุนัขดีๆสักตัวน่ะ ก็ได้ก็ได้เซาซีจังโยกิโอ้ยชื่อโคตรเท่ชื่อเป็นญี่ปุ่น เป็นโยโกะแล้วกัน <laughs> โยโกะ โยกิไม่เอาโยโกะเฮ้ยชื่อดีมากเอาล่ะโยโกะทำตัวดีๆนะเจ้าหนูโอเคไหม เอ้า ครับผมครับเจ้านาย เนิร์ดเรามีเพื่อนคุยแล้ว โอ้ยสมาชิกใหม่ของเรา โอ้โหมันใส่กล้วยพอดีสมาชิกใหม่ของเราด้วยสินะเนี่ยโอ้ดีใจจริงๆเลย มันชื่ออะไรนะโยโกะโยโกะโยเกะอะไรน่ะ <laughs> โอ้โห quest ไง นี่ต้องรับเงิน โรบินเธอเป็นช่างไม้ท้องถิ่นนะครับอาศัยอยู่ทางเหนือของเมืองสำหรับการแลกเปลี่ยนวัสดุกับเงินเท่านั้นเธอจะสร้างสิ่งก่อสร้างในฟาร์มของคุณที่ต้องการสร้างเล้าหรือโรงนาให้คุณเพื่อสามารถเลี้ยงสัตว์ก่อสร้างเล้าเหรอ ทำทำไมอ่ะ <laughs> อย่าบอกว่าเลี้ยงน้องมันต้องใช้เล้าด้วยในขณะที่คุณได้รับประสบการณ์คุณจะค้นพบวิธีประดิษฐ์คราฟสิ่งใหม่ๆเพื่อจะทำสร้างกำไรและทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอย่างหุ่นไล่กาอ๋อ ไหนวะ โอ้ยขนมดีกว่า ไหนหุ่นไล่กาไม่เห็นมี สักตัว ฉันมีสินค้าเข้ามาใหม่เบ็ดเตล็ดหรูหราและเหยื่อของเธอเธอสามารถ เข้าไป และสร้างสามารถใช้เหยื่อเพื่อที่จะทำให้ปลากินเบ็ดไวขึ้นนะฮะหวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้ โอ้ my god ยากเลยถึงผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับทางร้านโจจ้าได้แก้ปัญหาดินถล่ม อันเนื่องจากมาจากการขุดเจาะใกล้ๆแหล่งน้ำอ๋อแหล่งน้ำบนภูเขาของทางบริษัทแล้วอย่างไรก็ตามทางบริษัทมีประสงค์ที่จะแจ้งท่านว่าการกระทำของบริษัทนั้นอยู่ภายใต้กฎหมายอ้างอิงตามใบอนุญาตก่อสร้างที่ แอล หกหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับฝ่ายพัฒนาบริษัทโจจ้าการติดตามดูแลสภาพแวดล้อมของท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ทางบริษัทให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกทางบริษัทขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นอันมาจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทางเราขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณที่ให้ความสนับสนุนทางบริษัทเราอย่างสม่ำเสมอ เมอร์ลินตัวแทนฝ่ายบริหารความพึงพอใจลูกค้า โอ้ โจจ้า บริษัทกำจัดแมลง เนี่ยใช่เปล่า ขายครับ โอ้รวยขนาดนี้ รดน้ำด้วย เดี๋ยวไปเอา นี้ก่อน เฮ้ย รวยแล้วรวยแล้ว เดี๋ยวซื้อกระเป๋าก่อน วัตถุดิบค่อยซื้อที่หลัง โอ้โหทำไมหน้ามัน มันรีน้อยจังอะ เฮ้ย เหลืออีกสามคนนะทุกคนดูดิ คนนี้กับคนนี้ คนนี้ <laughs> เหมือนเราเดินผ่านเขาไปแล้วมันทักทาย คนนี้ ไม่ได้เลยนะเนี่ยน้อง อยู่บ้านข้างล่างนี้เอง เออ แวะไปหน่อยแล้วกัน <laughs> สคริปต์เลยวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ห้าเองอะโอ้ สวัสดี เป็นยังไงบ้างเรา พักผ่อนอยู่อยู่ที่นี่ตั้งห้าวัน เห็นแล้ว แทงใจ แทงตาชะมัด เออ ผมก็เห็นแล้วมันก็ นี่มันคือเอ่อศูนย์ชุมชนแห่งเมืองเพลิแกน หรืออย่างน้อยก็เคย ก็เป็นสิ่งที่เหลืออยู่นะ สิ่งที่หลงเหลืออยู่ มันคืออะไรกันล่ะครับ โอ้ มันเป็น เอ่อ เคยเป็นความสุขและความภาคภูมิใจของ เมืองแห่งนี้ ที่ ที่ ที่นี้เต็มไปด้วยกิจกรรมมากมาย จริงเหรอครับ โอ้ ที่นี่ดู ดูสิ ตอนนี้ดูว่าน่าอายสุดๆ ทุกวันเนี่ย คนหนุ่มสาวต่างเลือกที่จะนั่งอยู่หน้าทีวีมากกว่าการมารวมตัวกันทำอะไรกับชุมชนนะ อืม ฟังฉันพูดเข้าสิ เหมือนตะแก่ทึ่มจริงๆเลย ไม่หรอกนะ บริษัทโจจ้าพยายามที่กดดันฉันเพื่อที่ขอซื้อที่ดินแห่งนี้เอาไปสร้างเป็นโกดังเก็บของ เมืองพิลิแกนต้องการเงินก็จริง แต่มีบางสิ่งที่หยุดฉันเอาไว้ไม่ให้ขายที่นี่ไป คนแก่ๆอย่างฉันน่ะคงจะโหยหาอะไรบางอย่างในอดีตละมั้ง เอ่อ นั่นแหละ ถ้ามีใครสักคนสมัครใจอะฮะ เป็นสมาชิกของบริษัทโจจ้าอีก ฉันคงต้องมุ่งไปข้างหน้าแล้วขายมันจริงๆเสียที โอ้ เฮ้ย มาสิ เข้าไปข้างในกันเถอะ Let me see inside ไหนดูซิข้างในเป็นไงบ้าง มาแล้วข้างใน อึก อึกอัก อึกอัก เหม็นมากเลยครับ ที่นี่ไม่ล้างเลยเหรอ อยู่กันได้ยังไงอืม อะไรเนี่ย สงสัยวินเซนต์กับแจ๊สน่าจะคงเข้ามาเล่นในนี้แน่ๆ เขาน่าจะตกใจนี้ปะ เฮ้ย บ้านหลังนี้ เฮ้ย ที่นี่โทรมไปเยอะ จากที่ฉันเคยจำได้นะ เย้สวัสดีครับ บกมือ เฮ้ๆว่าไงจ๊ะ เฮ้ย อะไรหรือ ฮึ โห อืม เธอตกใจอะไรของเธอ ฉันงงไปหมด เป็นอะไรไป เธอไม่สบายหรือ ฮึ เนี่ย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับ จริงๆเธอเห็นอะไรหรืออืมฉันว่าไม่แปลกหรอกถ้าที่นี่เต็มไปด้วยหนูนะ อืมมันเป็นหนูจริงเหรอเขียวๆไม่ใช่เฮ้ย อ๋อ มันเป็นอาถรรพ์ไง <laughs> เธอกำลังทำให้ฉันกังวลนะดีม ขอโทษครับผมเออ เอาล่ะฉันว่าฉันจะกลับบ้านแล้วล่ะฉันเริ่มหิวแล้ว เอา <laughs> คือเอ้ย เหมือนจะยังพูดอยู่เอ้ยจากนี้ฉันคงต้องเปิดที่นี่ไว้ตลอดนะบางทีเธออาจจะมาช่วยจัดการหนูที่นี่ได้ให้หน่อยนะถ้ามีเวลาว่าง เออ ได้เลยครับผม บริษัทกำจัดหนูอีกแล้วเหรอ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ไว้จะกลับมาสำรวจที่นี่เพิ่มเติมทีหลัง เออไว้เจอกันเจอกันครับคุณ ทายกเทศมนตรี เข้าไปดูก่อนเข้าไปดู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  อยู่ไหนจ้าโอ้อยู่ในนี้กะจ้างอมงอมงอมงอ <laughs> เออมาวันนี้เดี๋ยว นะภาษาอะไรครับเนี่ย อ่านไม่ออกเมื่อกี้เราเห็นเหลืองๆด้วย น่าจะเป็น น้องเอ่อสลามผมไม่รู้เรียกว่าอะไรกันนะ แต่มันเหมือนสลามอ่ะ เฮ้ยโหลืมไปเลยทักทายคนข้างบนแต่เราลงมาทักทายคนข้างล่างแต่เราขึ้นมาข้างบนก่อนนั้นไปหา แฟนของโรบินก่อนแล้วกัน เขาเป็นแฟนโรบิน อยู่ในนี้แหละสวัสดีครับ ถูกล็อกอีก โคตรเซ็งโคตรซิ่ง โอ้ย นี่เอานี้เอาไปเก็บ เอาไปยัดได้ เออเอาไปยัดได้นะ ตรงนี้ก็ โก โก <laughs> พูดอะไรวะ เย่โอ้ย โอ้มันจะเป็นเนื้อเรื่องเพิ่มเติม อืม มาอีกแล้วไอ้นักผจญภัย เฮ้ย แกเป็น farmer หรือเป็นนักผจญภัย ข้าแค่กำลังมองลงไป ในเหมืองเก่าๆที่นี่ มันถูกทิ้งร้าง มานับศตวรรษแล้ว แต่ยังไงเถอะข้างล่างนั่นยังมีแร่ดีๆอีกมากมายเชียว แต่ขณะเดียวกันสถานที่มืดมิดซึ่งไม่มีใครรบกวนมาเป็นเวลานานข้าเกรงว่าข้างล่างนั่นแร่จะไม่ใช่สิ่งเดียวที่เจ้าจะเจอสินะ นะสิ เอานี่ไป เจ้าต้องใช้มันอ้าวรู้ได้ไง <laughs> ผมสมมติผมไม่ลงอะแล้วให้มาทำไมโอ้โห Rusty Sword เป็นดาบแบบ โซมสุดๆอย่างไงก็เถอะข้าชื่อมารอน มาลอดอย่างนั้นเหรอในเกมอันนั้นนะนะข้าเป็นเจ้าของอ๋อสมาคมนักผจญภัยที่ตั้งอยู่ทางถ้ำนอกถ้ำทางด้านขวานี่เองข้าจะจับตาดูเจ้าไว้พิสูจน์ตัวเองสิแล้วข้าจะให้เจ้าได้เข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกสมาคมของเราก็ได้ เออเอาเป็นสมาชิก แล้วไม่ได้เอาอะไรมาเลย <laughs> มาเฉย ขออนุญาตแวะลงนิดนึง เออ มาแบบ โอ้ survey นะ โอเค ไปไม่ได้ฮะ คือผมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เอาไอ้นั้นมา เออ เออ แวะไปด้านขวาแล้วกัน ไม่ได้เอาไอ้นั้นมา ไอ้ pickaxe มา อ้าว สำหรับนับสวย <laughs> โอ้โห ไม่ใช่อีก คือเข้าไม่ได้ ตรงนี้เข้าได้ไหม โอ้ย อุ้ย มียีด้วยเหรอ โอ้ ไม่โดนนะดิ อ่า ตรงนี้ปะ ไอปลาชุกชุม โอ้โห ไม่โดน โอ้โห ไม่โดน ไม่เป็นไร มันทำให้เราเสีย stamina เยอะจัด <laughs> ขออนุญาตตกทั้งตัวแล้วกัน เออ เดี๋ยวเราจะไปทักทายชาวเมืองก่อน โอเค โอ้ อุ้ย ผมว่ามันทำระบบนี้ก็ดีนะ มันจะได้ดูแบบว่าแปลกใหม่ ปลานี่มันเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา เหมือนปะ โอ้ เป็นปลาน้ำดีเลย มาแล้ว อยู่บ้านด้วย โอเค โรบิน ไหนๆก็แวะมา เขาบอกว่าให้สร้างอะไรนะ เล้า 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 เล้าสัตว์ ไม่รู้ว่าเป็น อ๋อ นี่ไงเราก็มีอยู่แล้ว แต่เราสามารถย้ายสิ่งก่อสร้างได้ใช่ไหม โอ้ ย้ายได้ครับ แต่มันอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว จะย้าย ไม่ต้องย้ายอะไรหรอก แค่ แค่ แค่เข้ามาดู โห แต่มันใช้ตั้งห้าพัน เขาบอกว่าให้สร้าง เล้าไก่เหรอ ใช่ปะ โอ้โห โน ไม่มีของ สวัสดีครับ สวัสดีผมดิมิทรีสนะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ท้องถิ่นและเป็น และเป็นพ่อคนหนึ่งครับ ขอบคุณที่แนะนำตัว ผมกำลังศึกษาพืชและสัตว์ในท้องถิ่นนะ จากการปฏิบัติภายในบ้านนะครับ ปฏิบัติการในภายในบ้าน ให้เจอมารุลูกสาวของผมหรือยัง เธออยากจะพบคุณน่ะ อ๋อ เจอแล้วฮะ นี่อยู่ตรงนี้เลย นี่ขอโทษนะ ถ้าทำตัวแปลกๆนะ พอดีฉันปวดเมื่อยตัวนิดหน่อยนะ จากงานเมื่อวานอยู่ อยู่เลย ฉันต้องแบกกล่องเอกสารการแพทย์ไปด้วยห้องใต้หลังคา ก็เลยปวดทีนะ นี่ต้องยาหม่อง ลงไปชั้นล่าง <laughs> โอ้โห quest ใหม่ เอ้ย แต่เราต้อง เอ่อ เราต้องอะไรวะ quest แนะนำตัว อ๋อ โอเค ต้องหาหน้าก่อน เขาอยู่ที่เดิม ส่วนน้องอยู่ตรง น้องอยู่ไหนวะเนี่ย หนุ่มหนึ่งหนึ่งหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนึ่ง เอ้า สวัสดีครับ เจอกันได้ ไง เด็กน้อย ฉันชื่อแพมนะ เอาล่ะ ถ้าเธอไม่ทำตัวงี่เง่า เราก็จะเข้ากันได้ดี โอเค ขอบคุณครับ <laughs> เป็นการทักทายที่ตาตรึงใจเหลือเกิน ต่อไปคนสุดท้าย น้องน่าจะอยู่ที่เดียวกับเด็กผู้ชายชื่ออะไรนะ แซมเหรอ แจ็คกี้ สักอย่างนี่แหละ แถวเนี้ย ด้านขวาเนี่ยครับ น่าจะใกล้สุด น้องชอบอ่านหนังสือ น้องเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน นี่ไงเราเด็กๆ แล้วก็มีเพนนีด้วย สวัสดีเพนนีก่อนแล้วกัน ถ้าคุณขุดดินดูแล้วก็ คุณก็จะได้เจอสิ่งของที่น่าสนใจด้วย มีครั้งหนึ่ง ฉันเจอเครื่องปั้นดินเผาชิ้นหนึ่ง จะเอาไปให้กันเทอร์ แล้วก็เขาบอกว่าอายุเก่ามากกว่าพันปี เดี๋ยวเจอที่ไหน คุณเพนนีเขาว่าผมต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนถึงจะไปเล่นได้ เป็นครูเหรอ โอเค <laughs> เย้ ครบแล้ว จุดจุดสวัสดีค่ะ อุ้ย ครูเพนนีอย่างนั้นเหรอ สวัสดีครับ มีอะไรจะไม่มีนะ ครบแล้ว โอเค มอบของขวัญให้ใครสักคน ผมอยากรู้ว่า <laughs> คุณครูเขาจะกินปลาไหม เผื่อจะได้ฉลาด นี่ไง อ๋อ อุ๊ย อ่า นี่ใช่เหรอ ขอบใจนะ ให้ฉันเหรอ เหมือนจะไม่ชอบ นี่ไง ได้เติมด้วย <laughs> ดูซิว่าครูเพนนีเขาชอบไหม เออ คุณครูอยู่ไหนวะ นี่ ชอบปะวะ ไม่ ไม่น่าชอบนะ ไม่ขึ้นด้วย ของโปรดอื่นๆ ผลไม้ อันนี้คืออะไร ของที่ไม่ชอบ <laughs> Oh my god มาดูตรงนี้ก่อนเลยล่ะ ตรงเนี้ยไม่ของดี ของดีมาก เอา สองชิ้นก็ถือว่าร่ำรวย โอ้โห ข้างขวานั้น ไปไม่ได้ ต้องใช้สามชิ้น เพื่อซ่อมสะพานนี้ โอเค จัดไปลูกเพ่ เดี๋ยวผมไปหาเพิ่มมาให้ อืม วิ่งซ้ายครับ วิ่งซ้ายเพื่อที่จะไปทาง เอ่อ บ้านพ่อมด มันจะมีบ่อน้ำอยู่ ผมว่าข้างล่างน่าจะมีของ เฮ้ย เล่นสเก็ตบอร์ดด้วย โคตรเท่ กำลังซ้อมสเก็ตบอร์ดอยู่ เราเล่นได้ไหม น่าจะมีแบบว่าให้ขี่สเก็ตบอร์ดได้ ฝูง sunfish ก่อตัวในป่า ซินเดอร์เซเฮ้ย sunfish หรอ ยังไม่จำเป็นปะ <laughs> เฮ้ย เราไม่มี แต่ว่า sunfish มันคือตรงไหนอะ แถวนี้ต้องมีของป่า ของป่าของดี ของป่านี่ไง เออ กินเลยก็ได้นะ เราได้ตกปลาไง เอาไปสานต่อ เออ ใช้ได้ใช้ได้ หมดแล้วฮะ อ้าว แค่นี้เองเหรอ โอ้โห เดินมาตั้งไกล ให้ฉันเยอะกว่านี้หน่อยไม่ได้เลย sunfish แถวแถวนี้ปะ นี่ไงใช่ปะ นี่ นี่ไง sunfish แน่นอน แต่ก่อน ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นดีกว่า โอ้ย นี่ไงขายหมวก ไปครับ แวะมาหน่อย มาทักทาย ขายหมวก โอ้โห เป็นหมวกแบบว่าหมวกกันฝนนะ มันตกหวัดเป็นหวัดได้ได้ไหม เกมนี้ไม่น่าได้ เออ เซ็งเลย เฮ้ย ก่อนที่จะเข้าไป เฮ้ย ก่อนที่ <laughs> เดี๋ยวค่อยตกนะ <laughs> เออ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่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  เอาหมวกไปแวะไอ้นี่ก่อน มันจะปิดแล้ว ไอ้ร้านนั่นน่ะ ร้าน ร้านปริศนาครอบงำอ่ะ ไม่รู้มันจะขายของดีปะ เฮ้ย ไปยังวะ เฮ้ย สวัสดีครับ ยังอยู่นะ โอ้ เหมือนเขาจะขายเป็นเมล็ด หุ้ย แค่หนึ่งเดียวเท่านั้น เป็นกะหล่ำสีแดง ต้องหกร้อยเนี่ย ปลูกนอกฤดู ผักขม โห น่าสงสารแท้ เอ้ย อันนี้มันเป็นเมล็ดหายากนะครับ ปลูกในฤดูใบไม้ร่วง โอเค ปลูกเลย หมดตูดแล้วทุกคน อือ อือ เก็บของป่าขายแล้วกัน นี่แวะมาตรงนี้ก่อนเผื่อเขาเปิด อ่า ข้างในมีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะ <laughs> เราไงมันก็ไม่ได้อยู่ดี อ้าว โอ้โห ว่าจะมาสร้างรายได้ <laughs> วัยรุ่นสร้างตัวซะหน่อย หมดเลย <laughs> มันหายไปแล้ว อ่ะ ตกตัวนี้ย้อมใจไป ตกได้สักสองทีปะ หรือว่าทีเดียว โอ้ยได้อีกทีหนึ่ง พรุ่งนี้จะได้เลือดเต็ม ไม่ใช่เลือดดิ Energy นะครับ Energy จะได้เต็มพรุ่งนี้ ไม่งั้นเราใช้หมดแล้วมันไอ้นี่ มันเหนื่อยล้าเกิน โอเค โอ้ ได้เป็นสีทอง สี สีเงินนะฮะ สีเงินก็ดี ไม่ต่างอะไรกับสีทอง อ่า ทองไหม โอ้ เงินนะ โอ้ย ได้อีกทีนึง <laughs> ได้ทีนึง ทีนึง อันนี้เดี๋ยวเอาไปปลูก โอ้โห หลับพอดี โอ้ย มาละ อืม มันดิ้นจริงๆ เฮ้ย มือเนี่ยมันดิ้นจริงๆ ปลาอยู่นิ่งๆ มือมันดิ้น เอ้ คุณได้ฟัน ซันฟิช เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เอ้ย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะ ยังไม่ ตอนนี้ เก็บไว้ก่อน จะไปยัดที่เดียวนะ รอพ่อมดเรามาคุยกับเราก่อน <laughs> พ่อมดยังไม่มาคุยกับเราเลย คือเกมเนี้ย ถ้าเราแบบว่าเรายังอ่านศิลาไม่ได้เราต้องคุยกับพ่อมดก่อน พ่อมดเขาจะได้ให้เรากินน้ำอมฤต เราจะได้อ่านออก มันน่าจะใช่นะ อันนี้เอ่อ ขายเลยตัวนี้ ขายไปเลย เก็บไว้ ขายไปเลย อันนี้ไม่จำเป็น อันนี้ขายขายไปเถอะ ขายขายขายเข้าไปเถอะ เฮ้ย อันนี้เก็บไว้ก่อน เออ แต่ก็เก็บไว้ตอนนี้ก่อน เผื่อ เผื่อรอบหน้าถ้าไม่มีจะได้ขายเลยทีเดียว เฮ้ย เราไม่มีซันฟิชใช่ไหม โอเค อันนี้เดี๋ยว ปลูกที่หลังนะ ส่วนวันนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว วันนี้ก็ fisherman อย่างเดียวเลย พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาลงเหมืองกันนะ โอ้ยนี่ไงน้อง โอ้น่ารัก ไอตูบ ไอตูบเกโยโกะนะฮะ โยโกะดูพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้ขอเป็นวันที่ฝนตกได้ปะมีเมฆคลุ้มบางส่วนนะครับ พร้อมกับสายลมอ่อนๆ คล้ายกำลังจะมีลองเกสรปลิวไปมามากมาย พรุ่งนี้สวยอะดิ ทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับผม bye bye ครับวันดีอุ้ยนี่ไง level up มีอะไร up ปะมีอีกเก็บของป่าเลเวลสองโอเค วันนี้ได้เงินเท่าไหร่ มาดูสิ โอ้ชดเชยถือว่าได้อยู่นะ เออถือว่าก็ไม่แย่เท่าไหร่แต่ก็รวยอยู่ บ๊ายบายครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ